สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS โฟกัสไต้หวันกับดิฉันสุชาวดีจ่าพือ ข่าวแรกวันนี้ทั่วโลกมีอัตราการฉีดวัคซีนโควิดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์โควิดในประเทศส่วนใหญ่เริ่มชะลอตัว ในขณะที่70%จากประเทศทั่วโลกเปิดประเทศแล้ว เหลือเพียงประเทศ 7% ที่ยังจำกัดการเข้าประเทศ ซึ่งรวมถึงไต้หวันด้วย นักวิชาการจึงเรียกร้องให้ภาครัฐควรเริ่มวางแนวทางการอยู่ร่วมกับโควิดและเปิดพรมแดนอีกครั้ง กรมการบินพลเรือนประกาศตั้งแต่วันนี้ผู้โดยสารที่ออกเดินทางจาก 5 สนามบินบนเกาะไต้หวัน มุ่งหน้าไปยังเกาะรอบนอก ให้กรอกใบรับรองสุขภาพไม่ต้องตรวจคัดกรอง กรมการบินพลเรือนระบุว่าเนื่องจากการแพร่ระบาดเริ่มชะลอตัว เกาะรอบนอกเช่นผงหู จินเหมิน เหลียงเจียง ได้ยกเลิกมาตรการตรวจคัดกรองนักท่องเที่ยว ปัจจุบันไต้หวันยังคงจำกัดการเข้าประเทศไม่อนุญาตให้ชาวต่างชาติเข้าประเทศ ยกเว้นผู้ที่ถือบัตรถิ่นที่อยู่ วีซ่านักเรียน การเดินทางเพื่อเจรจาทางธุรกิจ และผู้ที่ได้รับอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ คณะสาธารณสุขศาสตร์วิเคราะห์ว่าการฉีดวัคซีนเริ่มครอบคลุมประชากรทั่วโลก อีกทั้ง70%จากประเทศทั่วโลกเริ่มเปิดพรมแดน คลายล็อกสถานที่ท่องเที่ยวและกิจกรรมต่างๆ เหลือเพียง 7% ที่ยังจำกัดการเข้าประเทศ ซึ่งรวมถึงไต้หวันด้วย จึงขอเรียกร้องให้ภาครัฐวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกับโควิด เปิดประเทศแบบมีเงื่อนไข
来对于不同国家以及不同的这样的一个疫情的这样的一个情境来做分类，以及疫苗施打率来做分类，逐渐让这个台湾恢复到之前我们的出入境的政策。
อย่างไรก็ตามแพทย์ได้เตือนว่าอัตราการฉีดวัคซีนของไต้หวันยังเป็นเรื่องที่น่ากังวล ผู้ฉีดวัคซีนครบ 2 โดสยังไม่มากพอ หากเกิดการแพร่ระบาดจากไวรัสกลายพันธุ์ ความเสี่ยงอาการรุนแรงและเสียชีวิตจะเพิ่มขึ้น สถิติของศูนย์บัญชาการล่าสุด อัตราการฉีดวัคซีนเข็มแรกในไต้หวันครอบคลุม 64.29% ของจำนวนประชากร ส่วนผู้ที่ฉีดวัคซีนครบ 2 โดสมีเพียง 23.38% แม้ว่าการแพร่ระบาดในหลายประเทศชะลอตัวแต่หลายวันมานี้ที่สหราชอาณาจักรกลับมาระบาดอีกครั้ง ผลวิจัยล่าสุดพบว่าเชื้อไวรัสสายพันธุ์ AY.4.2 ซึ่งเป็นสายพันธุ์ย่อยของไวรัส Delta ระบาดในสหราชอาณาจักรตั้งแต่กรกฎาคม คิดเป็น 6% ของยอดผู้ติดเชื้อในช่วงนี้ ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าสายพันธุ์ย่อย AY.4.2 มีอัตราการแพร่เชื้อสูงกว่า Delta ถึง 10% สัปดาห์ที่ผ่านมาสหราชอาณาจักรพบผู้ติดเชื้อรายวันทะลุ 44,000 รายต่อเนื่อง เพิ่มขึ้น 16% จากสัปดาห์ก่อน พบผู้เสียชีวิต 911 ราย เพิ่มขึ้น 15% ทำสถิติติดเชื้อรายวันสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ 9 มีนาคม และสัปดาห์นี้มีผู้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล 921 คน เพิ่มขึ้น 10% The Guardian สื่ออังกฤษรายงานว่าเกิดจากคลัสเตอร์ในกลุ่มนักเรียนมัธยมต้นที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน และแพร่ระบาดไปสู่กลุ่มผู้สูงอายุและกลุ่มเสี่ยง อย่างไรก็ดีผู้เชี่ยวชาญกำลังให้ความสนใจไวรัสสายพันธุ์ AY.4.2 สายพันธุ์ที่กลายพันธุ์จากไวรัส Delta รายงานจากสำนักข่าว BBC การระบาดของไวรัสตัวนี้คิดเป็น 6% ของยอดผู้ติดเชื้อ ผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ว่าสายพันธุ์ AY.4.2 อาจมีอัตราการแพร่เชื้อสูงกว่า Delta 10% ที่นิวซีแลนด์แม้ว่าประชากร 70% ได้รับวัคซีนครบแล้ว แต่เมื่อวันที่ 19 ที่ผ่านมาทำสถิติผู้ติดเชื้อรายวันสูงสุด ทางการประกาศขยายเวลามาตรการปิดเมืองอีกอย่างน้อย 2 สัปดาห์ นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ขอให้ประชาชนเข้ารับวัคซีนโดยด่วน ข่าวสุดท้ายไถตงประมาณการว่าเด็กเกิดในปีนี้จะลดเหลือไม่ถึง 1,300 คน ทำให้จำนวนประชากรในเมืองแต่ระดับต่ำสุดเป็นประวัติการณ์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีลูกและดึงดูดคนหนุ่มสาวตั้งถิ่นฐานที่ไถตง ปีหน้าจะเพิ่มเงินอุดหนุนคลอดบุตร ลูกคนแรกจากเดิม 10,000 เหรียญเพิ่มเป็น 30,000 เหรียญ ลูกคนที่ 2 เป็นต้นไปจะได้รับเพิ่มคนละ 36,000 เหรียญ จากสถิติของเทศบาลเมืองไถตง ประชากรในเมืองเติบโตติดลบติดต่อกัน 9 ปี ปีที่แล้วไถตงมีจำนวนประชากรประมาณ 215,000 คน และคาดว่าเด็กเกิดใหม่ปีนี้จะลดเหลือไม่ถึง 1,300 คน ต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ เทศบาลเมืองไถตงประกาศ ปีหน้าจะเพิ่มเงินช่วยเหลือการคลอดบุตร เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนมีลูกและดึงดูดคนหนุ่มสาวไปตั้งถิ่นฐานที่เมืองไถตง โดยจากเดิมจะได้รับเงินอุดหนุน 10,000 เหรียญเมื่อคลอดบุตรคนแรกเพิ่มเป็น 30,000 เหรียญ และบุตรคนที่ 2 เป็นต้นไป จะได้รับเพิ่มคนละ 36,000 เหรียญ นอกจากนี้สำหรับเด็กแรกเกิดถึง 6 เดือน ยังมีบริการดูแลเด็กถึงบ้าน 8 ชั่วโมง เพื่อให้คำปรึกษาแนะนำพ่อแม่มือใหม่ในการดูแลเด็กแรกเกิดและมารดาที่เพิ่งคลอด โดยเฉพาะครอบครัวคนหนุ่มสาวที่มาทำงานในไถตง ส่วนที่ตำบลฉือซ่านไถตงได้เพิ่มเงินอุดหนุนคลอดบุตรเป็น 60,000 เหรียญตั้งแต่ปีก่อนแล้ว และปีหน้าจะเพิ่มขึ้นอีก คลอดบุตรคนแรกเพิ่มเป็น 90,000 เหรียญ กลายเป็นตำบลที่มอบเงินอุดหนุนคลอดบุตรสูงสุดในไต้หวัน พบกับ PTS โฟกัสไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ